เป็นไปได้นะว่าจะขยันผิดที่นะมันก็เลยไม่สามารถที่จะสำเร็จได้คือถ้าเราขยันกับอะไรที่มันทำให้เรารวยได้เนี่ยเราจะรวยได้นะไปขยันผิดที่เนี่ยสิบปีก็ไม่รวยนะ
ประโยคเด็ดของบอสพอวรัตพล วรัตวรกุล จุดประกายฝันให้ใครหลายคนที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ร่ำรวยขึ้น ผ่านการเข้ามาร่วมลงทุนกับบริษัท ดิไอคอน ซึ่งย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นับตั้งแต่จดทะเบียนจัดตั้งบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป มีผลประกอบการเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยอดขายเกือบ ห้าพัน ล้านบาท กำไรสุทธิ แปดร้อยสิบสาม ล้าน ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยอดขาย สามพัน ล้าน มีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
คุณจะไม่ต้องเดินคนเดียวอีกต่อไปเพราะผมจะจับมือคุณไว้แล้วพาคุณไปสำเร็จด้วยกันครับ
การเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ การมีพรีเซนเตอร์เป็นดาราชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ยิ่งช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ ทำให้ดิไอคอนสามารถขยายอาณาจักรธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว ด้วยทีมลูกข่ายทั่วประเทศจำนวนมาก ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้คนอยากจะขยับฐานะทางสังคม และไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้คนจะเชื่อว่า ดิไอคอน เป็นทั้งทางเลือกและทางรอด ที่จะนำไปสู่ความร่ำรวย บุคคลที่เป็นตัวอย่างของความสำเร็จในนามดิไอคอน เป็นเพียงส่วนยอดของพีระมิดเท่านั้น เพราะฐานล่างหรือคนส่วนใหญ่ในฐานะลูกทีมยังห่างไกลจากความสำเร็จ หรือหากจะพูดให้ชัด คนกลุ่มนี้กลับได้รับความเสียหายด้วยซ้ำ
ก็ใจห่อเหี่ยวก็เสียใจค่ะ คือคิดว่า เออ ถ้าไม่คิดถึงหน้าลูกอาจจะโดดตึกตายให้เป็นคดีตัวอย่าง เราก็ต้านมาตลอดค่ะ เขาก็ไม่ไม่ได้สนใจเราเลยค่ะ พวกแม่ทีมอะไรโทรไปหาเขาเขาก็ไม่รับค่ะ ก็ไม่ได้สนใจเลยค่ะ ตัดเราทิ้งเลยค่ะ
ในวันที่ความจริงถูกเปิดขึ้นมา บอสพอในฐานะผู้นำสูงสุดของดิไอคอน ไปออกรายการโหนกระแสทางช่องสาม พร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น เจ้าตัวไม่เคยคิดมาก่อนว่าธุรกิจที่ปั้นขึ้นมากับมือ จะสร้างความเสียหายได้ขนาดนี้
ผมยอมแพ้มานานแล้วครับผมผมไม่รู้ผมสู้กับอะไรอยู่เลยครับพี่ ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ว่าชีวิตผมสู้อยู่กับอะไรก็ไม่รู้ ผมยอมแพ้ครับ
ในวันที่สื่อมวลชนต่างประโคมข่าวดิไอคอน มูลค่าความเสียหายในคดีสูงถึง สามพันสองร้อย ล้านบาท พร้อมกับตัวเลขผู้เสียหายทะลุหมื่นราย จนในที่สุด สิบแปด บอส ดิไอคอน ก็ไม่พ้นถูกออกหมายจับ ฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ หนักที่สุดคือกู้ยืมเงินอันมีลักษณะเป็นแชร์ลูกโซ่
ตัวนายวรัญพลหรือ
คดีแชร์ลูกโซ่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมาอย่างต่อเนื่อง กรณีของดิไอคอนไม่มีใครกล้าการันตีว่าครั้งนี้จะเป็นคดีแชร์ลูกโซ่ครั้งสุดท้าย เพราะตราบใดที่คนไทยยังเชื่อคำโฆษณาที่ว่ารายได้ดีมีผลตอบแทนสูง เมื่อนั้นแชร์ลูกโซ่ก็ไม่มีวันตายไปจากสังคม อะไรก็ตามที่มันดีเกินกว่าจะเป็นจริงได้ หรือ too good to be true โดยเฉพาะกับการลงทุนหรือธุรกิจจงระวังไว้ให้มาก
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ